สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจ๊ก็อยู่ที่นาบาสกานะคะ โอบาฮานะคะ เป็นบ้านพี่ชายของมาวินนะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเที่ยวแถวๆนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวออกไปดู อะไรสวยๆกันค่ะ เจอยู่ที่ นาบราสกาโอบาฮานะคะ เดี๋ยวเจจะพามาเที่ยวฟาร์มที่นี่นะคะ ฟาร์มที่นี่จะใหญ่มากๆเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกัน ดูแผนที่นะ นี่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ตรงนู้นนะคะ เป็นฟาร์มพวกมีดอกไม้แล้วก็มีแอปเปิลด้วยนะคะ คนที่นี่นะก็จะไม่ค่อยใส่หน้ากากกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีคนติดเชื้อน้อยมากๆนะ แต่เจกับมาวินก็จะใส่ไว้ก่อนนะ นี่นะ เขาไปเก็บแอปเปิลกันมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บแอปเปิลกันนะ ที่นี่ก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะ ก็ต้องซื้อถุงแบบนี้นะ อันนี้ก็คือ half pack นะคะ ก็ถุงนี้8เหรียญนะคะ ก็แล้วแต่ว่าแอปเปิลลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ เราจะต้องขึ้นรถไปนะคะ ตรงนู้นนะคะ ไป วันนี้ร้อนมากๆนะ ก็เป็นถุงแบบนี้นะ ถุงหนึ่งก็8เหรียญนะคะ นี่เห็นไหม ฮะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือสวนแอปเปิลนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่ามีกาล่านะคะ แล้วก็มีฟูจินะคะ แล้วเขาก็มีสายพันธุ์อีกหนึ่งสายพันธุ์ใหม่นะ ที่แนะนำเขาบอกว่าลูกเล็กแต่ว่าอร่อยมากนะคะ แล้ววันนี้อากาศร้อนมากๆนะ มาวิ่งอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะคะ นี่ข้างหลังเจเป็นแอปเปิลทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ร้อนมากๆ Nice one.
How about like this color? Good.
Yeah.
ไป
Oh.
อย่างนี้ไม่เอานะคะ นี่ อ่ะ Good here. Good. That's good one. No.
No, the top is starting to rot.
Yeah.
Probably got to go down from the middle.
Yeah. เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ฟาร์มมันใหญ่มากๆนะคะ แล้วคนก็เก็บเยอะมากนะคะ เขาปลูกอ่ะถี่ๆต้นใกล้ๆกันนะ จะทำให้ต้นไม้ไม่ค่อยโตนะคะ This one. No, this one. This one. No. โอ้ นี่นะคะ ลูกแดงๆ ต้องแดงๆหน่อยนะ นี่ นี่นะคะ เราจะชิมลูกนี้นะ ชิม ลูกเล็กนะคะ นี่ วันนี้ร้อนมากๆนะคะ กรอบมาก
That one looked good.
Good one. เต็มถุงนี้นะคะ 8 เหรียญ ก็ประมาณ ไม่เกิน 200 บาทนะคะ
It looks like they got quite a few good cherries on here. I mean, apples. Yeah.
อร่อยนะคะ Very late on the top. No, ma'am. Oh no, it's not good.
Mm.
อ๋อ สวยนะคะ นี่ โอ้ นี่ Oh, not good, right, like this.
Hmm? Well, same.
Okay.
I'm gonna get one here.
โอ้ยร่วง <laughs>
How about the one behind you, the right? That one, does that one look good?
They just come right off.
Yeah. เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินมาตรงนู้นกันนะคะ เจเห็นนะต้นหนึ่งแดงมากเลยนะคะ นี่
Look at that.
ว้าว อร่อย เนี่ยมาวินอะไร
Okay.
ไม่ได้
What? What? Is this one?
นี่ yeah not good good okay
That little speck far off.
อ่า
And to get back and then you have another path back.
นะคะ ดู ลูกเล็กว่าแต่ว่ามันแดงนะ นี่ ลูกเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ถุงนี้นะก็ประมาณไม่เกิน200 บาทนะคะ ก็ใส่ ถ้าเราเอาลูกใหญ่มันก็จะได้ น้อยนะเนี่ย
Mm-hmm.
นี่นะคะ ก็ประมาณ8 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ160 170 บาทนะคะนี่ แต่ว่าถ้าเราจะกินก็ได้นะ ก็เก็บกินได้เลยนะคะ เขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ แล้วเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ
Yeah.
นี่ นี่ก็จะเป็นโซนเล่นเกมนะของที่ฟาร์มเล่นฟรีนะคะ
Why did the chicken cross the road and roll in the mud?
นี่นะคะ ดูแอปเปิลที่เขาใช้ยิงนะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลวอชิงตันนะคะ เป็นแบบนี้เลย สีแดงๆนะคะ แอปเปิลก็จะเท่านี้นะคะ 8 เหรียญนะคะ 160 170 นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ลงไปในนี้นะคะ
How do you load it?
Nothing.
Oh, I hit real low.
I didn't even know they flipped over when you hit them. Very nice.
To the left.
Ew. I didn't eat up. Okay, I'm gonna go and Marvin too.